ของก็ต้องมี Civic FK H แดงกับลิ้นหน้า NK มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม JobNakub คลิปนี้จะพาเจ้า Civic ของผมมาแต่งมาใส่ลิ้นหน้ากับใส่ H แดงมาเริ่มชมกันได้เลย วันนี้นะครับมาใส่ลิ้นหน้านะครับ ลิ้นหน้า NK ตัวบางนะครับ เขาเลิกแต่งกันหมดแล้ว ผมเพิ่งจะมาแต่งกับเขา <laughs> เบาไหมก็เบาอยู่นะครับ เหมือนผมเคยใส่ตัวหนา นี่ตัวบางเขาบอกว่าตัวหนาเนี่ยมันจะเตี้ยลงประมาณ สองจุดห้า เซนแต่ตัวเนี้ย เนี่ยดูดิ บางเฉียบเลย ด้านหลังมีใต้มีคาร์บอนไหม อ๋อคาร์บอนยังถึงข้างล่างเลยนะเนี่ยทั้งหมดเลย หรือ เป็นผ้าลายสอง ระหว่างที่เขาติดนะครับก็มาดูรถของร้าน Auto Addict นะครับ City Hatchback Turbo นะครับ ไม่มีล้อนะตอนนี้ไม่รู้ล้อไปไหน ฝาหน้าคาร์บอนนะครับ นี้เป็นตัว อาร์ เอส แต่ H แดงยังไม่ใส่นะครับ ก็โช้ค H ไดสตัด H ไดแล้วก็มีลูกหมากกันโคลงเส้นสีน้ำเงิน เป็น Hard Race นะครับ แล้วก็ จานเบรกสองชิ้น H Drive มีฮับเพราะมันเป็นสองชิ้นนะครับ ฮับอลูมิเนียมนะครับ เป็นสี่ pot นะครับ หนึ่ง สองแล้วก็ด้านในอีกสองก็เป็นสี่นะครับ ข้างหลังเป็นดัมนะครับ แล้วก็มี ท่อนะครับไทเทเนียมของ Pro Dagger นะครับ นี่ ไทเทเนียมหล่อๆเลย อันนี้โลโก้ร้านใหม่นะครับ Auto Addict เป็นภาษาไทย นี้ ปลายท่อ เอฟ เค อาร์ เอส นะครับเป็นไทเทเนียมนะครับ เบาไหม ไม่หนักเท่าไหร่ สองมือยกไหวสบายๆสวยดี นี้
บินเลย บินเองหรือว่าหรือว่าเขา ไม่บินเอง
เขาไม่เขาไม่ขายเรา
เออเขามาเขามาเขามาถ่ายเอง
อันนี้มาที่เขาถ่ายรูป
พี่ชงพี่
กำลังแงะนะแงะ
กล้องพี่ทำไมเฟี้ยวอย่างวะ
กำลังแงะครับ หลุดแล้วครับ อ๋อเอ้ข้างหลังตัวนี้มันเป็นเป็นตัว ตัวยึดใช่ไหมตอนแรก
ใช่มันเป็น
อืมโอเค คือด้านหน้านะครับ อืม มีไฟนะครับ ของแท้เป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สองพันสิบเก้าอืม
พี่เบียร์เช็ดแล้วใช่ป่ะ
ก่อนจะติดก็ต้องเช็ดนี่ก่อนนะครับเช็ดฐาน
ทดสอบ
มันกันไม่ติด ข้างหลังเป็นกาวสองหน้าครับ เรียบร้อย อันนี้ด้านหลังครับแป๊บเดียวติดไวมาก ผมก็จะพอดีกับตัวเบ้าเลยนะครับ ครับ อันนี้คือเฮดด้านหลังนะครับในผมเคยพ่นสีล็อกได้เอาไว้ นี่ก็พ่นมาแบบเท่าอายุรถครับเนี่ย จะสามสองปีจะสามปีแล้วเนี่ยก็ยังติดอยู่ดีอยู่เป็นแค่ตรงนี้จะเริ่มปิๆหน่อย ขอบขอบมีบ้าง มาดู fitment ด้านหน้านะครับ อืม เตี้ยกว่าเดิมนิดเดียว ชึบ นิดเดียว ยื่นออกมานิดเดียวนะถ้าเป็นตัวตัวตัวหนามันจะ มาทางนี้กว่านี้แล้วก็ด้านล่างก็ลงไปข้าง ด้านหน้ามาทางเท่านี้ด้านหลังด้านล่างมันก็ลงมาอีก ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อยสิบแบบสิบนาทีเสร็จเลยนะครับจริงๆอ่ะผมแอบ แอบมานะจริงๆอ่ะผมบอกแค่ว่าจะใส่ลิ้นหน้าแต่เห็ดแดงไม่ได้บอกก็ถ้าใครรู้ก็อย่าบอกเพิ่งบอกใครนะครับ ก็ติดตั้งไปแล้วแค่สิบนาทีก็เรียบร้อยยังไงก็ ถ้าหากชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง JobNakub ไปด้วยนะครับถ้าใครมีคำถามพิมพ์ พิมพ์ไว้ใต้คลิปหรือจะให้กำลังใจพิมพ์ เอฟ ซี จ๊อบนะครับยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ จืด